สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Nikke Goddess of Victory กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ย เราก็จะมาเปิดหาตัวละครตัวใหม่กัน แต่ก่อนอื่นเลย เขาบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าสองกระต่าย คราวที่แล้วไปที่มาเปิดหากันเนี่ย แม่งดีมากทั้งนัวทั้งบ้องเก่งกันมากๆเลยนะครับผมกับทั้งสองตัวละครตัวนี้นะ ผมบอกได้เลยนะครับว่าแม่งคืออมตะเปิดเกาะได้แบบดีไม่ใช่เกาะสิเปิดอมตะให้ทุกคนในทีมแล้วมันดีมากๆเลยนะครับผมแบบ น้ำตาจะไหลเป็นตัวละครที่เปิดเกาะอมตะให้เพื่อนได้มันแจ่มมากเลยนะครับผมในวันนี้เราก็จะเปิดหาตัวละครตัวใหม่กันนะครับ นั่นคือนี่เลยนะครับผมกับโรซาน่าเป็น3ราชินีแห่งโลกใต้ดินนะครับผมนี่คือโรซาน่านั่นเอง ก็ไม่รู้นะครับว่าเก่งหรือไม่เก่ง แต่เป็นถึงราชินีแล้วก็ต้องเก่งแหละจริงไหมอ่ะก่อนอื่นเลยมีอะไรให้เปิดก่อนบ้าง ตู้นี้ขาด1ตั๋ว โอเคงั้นเราจัดโรซาน่าเลยแล้วกันนะครับผม หวังว่าเราจะได้โรซาน่ามาในครั้งนี้นะ ครั้งนู้นเนี่ยที่ผมเปิดหาซากุระเนี่ยคือผมไม่ได้ซากุระนะครับผมคือผมแบบ ตอนนั้นอยากได้ซากุระมากแต่ก็เปิดหาไม่ได้ไม่รู้นะว่าโรซาน่าจะเป็นเหมือนซากุระหรือเปล่าตรงที่เป็นสามราชินีโลกใต้ดินเหมือนกันแล้วก็ไม่ออกให้ผม แต่ในวันนี้เราจะได้คำตอบนั้นนะครับผมว่าผมจะได้หรือไม่ได้อะเนาะ มาดูกันเลยดีกว่านะครับผมกับ multi แรกเนาะ ไป เรียบร้อยนะครับ multi แรก ประเดิมด้วยแฟรงค์ไม่มี fake จบกัน อุตส่าห์หวังลึกๆในหัวใจนะว่าจะมี fake อง fake out กับเขาบ้างแต่ก็ไม่มี
それ じゃはい。なん火力ダメ。
ไม่เป็นไรนี่เพิ่ง multi แรกเว้ย
それじゃおっしゃ。
นี่เพิ่ง multi แรกเรายังมีอีกหลาย
よろし。
multi ให้จัดกันต่อเนื่องๆนะครับผม อัตราออกก็ 2% เนาะ ใช่แล้วนะครับ 2% ไปดูกันต่อที่ multi ที่2ดีกว่านะครับผม มา ทองนะ โอเค มาลุ้นกันนะครับผมว่าจะใช่โรซาน่าหรือเปล่านะ หนึ่งตัวนึกว่าจะมี 2-3 ตัวซะหน่อยโถ
よろしくお願いいたします。
เผื่อข้าม และกูเกลือ
捨てられません。
สวัสดีครับแอดมี เผลอกดข้ามซะงั้น
よろしくお願いいたします。
แต่รู้อะไรไหม ปลด3ตัวที่3แล้วนะครับตอนนี้ เหลืออีก2ตัวแล้วอีก2ตัวผมก็ปลดเลเวล200แล้วแหละอีกแค่2ตัวเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมอีกแค่2ตัวฟังเอาไว้ให้ดี อีกไม่นานแล้วกูก็จะได้เลเวล200มาเข้ามาในทีม
ありがとうございます。
อุ้ยน่ารัก <laughs> โอเค งั้นผมให้ multi ต่อไปเป็น multi สุดท้ายแล้วกันนะครับผม เพราะว่าอยากเก็บเพชรไว้เปิดตู้กาชาอื่นบ้างนะ ในถึงตู้หน้านะครับผม มา multi ที่3เนาะ ไป เฮ้ยแต่คุ้มไหมว่าในคลิปนี้ก็เอามาปลดเลเวล200ตัวที่3ก็ไม่ได้แย่ป่ะวะ เรียบร้อย fake out ได้ไหมอะ ไม่มี fake โอ้ย หัวใจผมแตกสลายนะฮะหมู
それじゃ。
เหมือนกันเลยซากุระโรซาน่าไม่ก็เหมือนกันเป๊ะ
それじゃ
ไม่ต่างกันเลย
英語待って。
ถ้าโมรันมาและกูเปิดและกูไม่ได้นี่คือมันสามราชินีโลกใต้ดินที่กูไม่มีวันได้ใน AD เลยนะรู้ไหม มันจะแบบคอนเทนต์จัดเลยนะเว้ยคือแบบเปิดหาราชินีทั้งสามแต่ราชินีทั้งสามไม่ออกมาให้ผมเนี่ยเข้าใจปะมันจะเป็น moment ที่แบบโคตรโคตร what the fuck เกิดขึ้นเลยนะครับผม โอเค แต่ก็ได้น้องแมวมา ถามว่าน่ารักไหมน่ารักเอามาวางไว้เลยก็ได้นะไม่ได้แย่เหมือนกัน เนี่ยเข้าเกมมาก็จะเห็นน้องแตะมือแมวเล่น
よろしくお願いします。
เนี่ย
みんなを助けましょう。
ดู น่ารักไหม มีน้องแมวอยู่หน้าจอเรานะครับผม ก็ขอปิดคลิปไว้กับรูปเธอเลยแล้วกันไหนๆก็เปิดได้มาแล้ว เอาเป็นว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ